สุพรีม ทิพยนำทีมโดยปลื้มจิตร์ มลิกาผลงานดีแค่ไหนในวอลเลย์บอลไทยลีก นัดแรกในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีกของทางด้านสุพรีม ทิพยทำได้ดีครับเอาชนะทีมอย่างโคราชไป สามถึงศูนย์ เซตชนิดที่เรียกว่าโคราชไม่ได้หลักครับถือว่าองค์ประกอบของทีมสุพรีม ทิพยดีมากแต่ก็ยังคงต้องปรับอีกหน่อยครับโดยทางด้านสุพรีม ทิพยในปีนี้ถือว่ายังคงเรียกแฟนบอลได้เยอะพอสมควรกับการมีทางด้านปลื้มจิตถิ่นขาวและมลิกากันทองอยู่ในทีม ถือว่ามีกระแสตอบรับแฟนบอลค่อนข้างดีสำหรับปีนี้อดีตเจ็ดเซียนของทีมชาติไทยทั้งสองคนนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นกำลังหลักให้กับทีมในวอลเลย์บอลไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่าปีนี้สุพรีม ทิพยจะดันดาวรุ่งขึ้นมาเพียบแต่ก็ต้องหวังพึ่งพาทั้งสองคนนี้คอยช่วยปั้นเกมและคุมจังหวะอยู่ดีสำหรับทางด้านปลื้มจิตลงสนามนัดแรกถือว่าทำได้ดีครับมาครบทั้งตบทั้งเซต และบางจังหวะก็แอบไปตบหัวเสาด้วยก็ถือว่ายังคงเป็นรุ่นพี่ในทีมที่สามารถเป็นผู้นำที่ดีให้แก่น้องๆในทีมได้มีเธออยู่ในทีมก็อุ่นใจได้ ส่วนอีกคนอย่างมลิกากันทองก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามครับเพราะนัดที่แล้วทางด้านโค้ชเลือกที่จะใช้นักตบดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่ก็ต้องรอดูฟอร์มกันได้ครับ คาดว่านัดต่อไปน่าจะได้ลงเล่นครับและในมุมมองของผู้เขียนแล้วมองว่าสโมสรสุพรีม ทิพยในฤดูกาลนี้ที่ยังคงมีพี่ใหญ่ทั้งสองคนนี้อยู่ในทีมผู้เขียนเชื่อว่ายังคงเป็นทีมที่น่ากลัวและน่าจับตามองคงจะเป็นคู่ต่อกรที่ดีกับสโมสรไดมอนด์ฟู้ดในฤดูกาลนี้ที่จะแย่งแชมป์กันและผู้เขียนมองว่าทั้งสองคนนี้จะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆคอยประคับประคองให้นักตบดาวรุ่งโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน หวังว่าเราจะได้เห็นทั้งสองคนนี้พาทีมสุพรีม ทิพยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับและนัดต่อไปของทางด้านสุพรีม ทิพยจะเจอกับทางด้านนครนนท์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลา สิบแปดนาฬิกา ห้ามพลาดสนุกแน่นอนครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทรู ดี วอลเลย์บอลเข้าไปรับชมกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ